สวัสดีเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทบทวนกราฟอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับในวันที่เป็นวันหยุดประจำชาติของอเมริกานะครับคือ July 4th นะครับวันชาติอเมริกานะก็เราเห็นว่าการเทรดมันก็ค่อนข้างจะยึกกระยือกระยึกกระยือนะครับไม่ค่อยจะไปไหนนะครับนะใน time frame ใหญ่ดีกว่านะ time frame ใหญ่ใน time frame H1 นะครับเราก็จะเห็นว่าราคามัน เป็นการย้อนลงมานะขนาดไม่ค่อยมีคนเทรดนะยัง ย้อนลงมานะครับในช่วงตลาด ของ ลอนดอนนะครับราคากระโดดมี gap มาเริ่มเลยนะครับแล้วก็เกิดเป็น consolidate อยู่ตรงนี้นะพอเป็นช่วงตลาดนิวยอร์กนะครับมาดูใน M15 ก็จะเห็นว่านะครับมันค่อนข้างจะ sideway ไป sideway มานะครับเก็บ ตัวของ stop loss ไป stop loss มาอย่างนี้นะครับก็เป็น condition ตลาดที่เทรดยากนะครับก็ ไม่ควรจะเทรดนะเราก็ควรจะไปพักผ่อนตามคนอเมริกานะครับนะตามภาษาอเมริกันชนของเรานะ ชาว Trumpian นะเปล่านะ โอเคอ่ะไม่เป็นไรเราก็ มาดูก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับในคลิปนี้เราก็จะมาให้ดูย้อนไปก่อน1วันก็คือเรื่องของคลิป ที่ไม่ใช่เรื่องของกราฟนะครับที่ ตอน non farm payroll นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันชาติอเมริกาเนาะวันนี้ก็คือ ราคามันก็เลย หยุดอยู่แล้วเขาก็ย้ายวันที่ข่าว non farm ปกติเป็นวันศุกร์ก็จะมาอยู่ที่วันพฤหัสนะครับเนาะแล้วก็มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูกันเลยนะว่า ตอนที่ข่าวออกนะครับเราจะเห็นว่าราคาขึ้นไปเขียวปุ๊บนะครับแล้วก็ drop ลงมานะเป็น pin bar ที่ค่อนข้างจะอ้วนนิดนึงนะครับก็คือว่าตัวเนื้อเนี่ย มันอ้วนนะแล้วก็เป็นเขียวด้วยนะครับก็แสดงเห็นถึงว่า ราคามันขึ้นมาแล้วมันก็ติดอยู่ตรงกลางนี้นะครับซึ่งตอนที่ผมยังไม่ได้เรียน ICT ผมก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมัน pin bar ลงหรือยังลงหรือยังกลัวจะตกรถนะครับ อ่ะก็หนึ่งคือเราไม่แน่ใจเราก็อย่าเทรดนะครับสองก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเราดูก่อนว่า narrative ของตัวราคาเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เนาะก็เราจะเห็นว่าราคามันเริ่มจากยังไงราคามันเริ่มจากว่า ราคามันเป็นไงมัน ก่อนที่จะเที่ยงนะครับตอนก่อนนิวยอร์ก lunch นะครับราคามัน drop ลงมาปุ๊บนะครับแล้วก็ move up ขึ้นมานะตรงนี้ก็เป็นการ drop ลงมาแบบ ยังไงไม่ได้เคลียร์ buy side ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำให้เราสงสัยไปก่อนนะครับข้างล่างมี sell side ไหมนะก็อาจจะมีเนื้อตรงนี้เนาะก็เห็นว่าราคา drop ตรงนี้แล้วก็เป็น pin bar แล้วก็ move up ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นมันก็ consolidate ฉุบฉับฉุบฉับตรงนี้นะครับ แล้วก็หย่อนตัวลงไปนะโดยที่ buy side liquidity มันยังอยู่นะครับ นะนี่ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งละนะครับ พอเสร็จแล้วราคาก็ drop ลงมาอีกนะ เจอตัว pin bar ตรงนี้นะครับ ราคา drop ลงมาสักครึ่งหนึ่งของ pin bar หรือว่าตัวของ ตัว อะไรเนื้อนะครับตรงนี้นะ ผมจะลองตีเส้นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงเส้นนี้ นะครับนี่นะค่อนข้างพอดีเลยนะ แต่ว่ามีเนื้อเขียวที่มันกระโดดลงมานิดนึงนะแล้วก็ move up ขึ้นมา ตรงนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นอะไร แต่ก็ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่มี price action นะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงว่ามัน respect ตัวนี้นะ ตัวที่มัน move up ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็จะถือได้ว่ามันเป็น rejection block ก็ได้ตามความเข้าใจคือ swing low สุดนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้สุดเนาะใช่ไหมแล้วก็พอราคา move เข้ามาที่ไส้นะครับ แล้วราคามันก็พุ่งตัวออกไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้เทรดตรงนี้นะ เพราะ 1 ดูเวลานะ มันยังไม่ใช่นิวยอร์กใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 คืออะไรครับ มีข่าว non farm payroll รอเราอยู่ข้างหน้านะครับ เนาะแล้วก็ตัวนี้เราก็ยังไม่แน่ใจมันเป็น rejection block ด้าน sell side ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเข้า criteria เพราะมี swing low เยอะเหลือเกินนะ เราก็ดูก่อนว่ามันพุ่งไปจริงหรือเปล่า หรือมันพุ่งหลอกแล้วมันทะลุลงมานะเพราะฉะนั้น เราเห็นตรงนี้แล้วหนึ่งคือ ตรงนี้ต้องไม่ทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองดูซิว่าตรงไหนที่จะทำให้ตรงนี้มันทะลุได้นะครับ ก็คือนี่ตรงนี้ gap นี้นะครับ ถ้าราคาย้อนขึ้นมาที่ gap นี้แล้วนะครับ มันเกิดมีการ respect อย่างรุนแรงนะครับ เพื่อที่จะ ลงมานะทะลุตรงนี้ได้นะครับ แสดงว่าราคามันลงมาหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องลุ้นก่อนมันเอายังไงกับเรานะครับ ราคาก็ติดปุ๊บปั๊บ consolidate แล้วก็ move ขึ้นมาใน gap นี้จริงๆนะครับ พอ move เข้ามาใน gap นี้ปุ๊บเป็นไงครับ มันยืนอยู่ที่เหนือครึ่งหนึ่งของ gap นะครับ แล้วก็ยืนแล้วก็ยืนแล้วก็ยืนไม่นั่งเลยเหรอ <laughs> นะแล้วก็ยืนยืนแล้วก็ทำท่าจะเบรกขึ้นมานะอุตส่าห์มาเก็บ buy side ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ นะมันก็เป็นสุดท้ายละเก็บ buy side นี้แล้วมันควรจะลงแต่มันเป็นไงครับ มันย่อลงมาแล้วมันก็ลงนะ แต่มันกลับเด้ง reject ออกมาอีกแล้วนะครับนะก็ทำให้เรามีความ bias ว่ามันจะขึ้นนะ ขึ้นแน่ๆนะใน M15 เนี่ยนะแล้วราคาที่ non farm พุบไปแล้วมันก็ย่อลงมาแค่ครึ่งทางเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง มันก็ต้อง เป็นไงครับ ไปแล้วเนาะมันไม่ทำท่าใครอยากที่จะลงนะครับ แล้วก็อันนี้คือเท่าไหร่ non farm คือ1 ทุ่มครึ่งนะครับ หรือว่าเป็นเท่าไหร่6 โมงเช้าใช่ไหมไม่ใช่7 โมง7 โมงอ่ะช่างหัวมาแล้วนะก็น่าจะเป็น6 โมงครึ่งไหมนะ6 โมงครึ่งเพราะนั้นคือ7 PM ใช่ไหมก็จะเป็น6 AM ที่นู่นนะครับ6 โมงครึ่งนะ แล้วก็เพราะฉะนั้นพอตรงนี้ถ้าแท่งแดงตรงนี้ลงมาแล้วก็ปิดเป็น เนื้อทะลุลงมาได้จริงๆเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่มีแรงต้าน reject เด้งอย่างนี้เลยเนี่ย ผมว่ามันก็ เป็นการแบบลงมาเพื่อที่ก็คือขึ้นมากวาด buy side แล้วก็ลงนะแต่ว่าอันนี้มันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ พอราคามันลงปุ๊บนะครับ มันเกิด reject ออกมาจากตัวครึ่งนึงของ gap นี้แล้วนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นมาตรงนี้นะ เราเดี๋ยวเรามาเอ็กซเรย์ดูตรงนี้กันนะครับ นี่คือ2ทุ่มนะ ใน M5 นะครับ ใน M5 อุ้ย ผิดวันเลย นะใน M5 เราก็จะเห็นอะไรที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือตัว swing low นี้นะครับ ราคาลงมาแตะนะคือที่เดียวกันนี่แหละ ราคา เซตตรงที่ลงที่มันเท ก็คือพอราคามัน drop ลงมาครับ ตรงนี้มัน consolidate มันลงปุ๊บใช่ไหมเพราะฉะนั้นราคากลับขึ้นมาหา gap ตรงนี้มันควรจะเป็นการเก็บ gap ตรงนี้แล้วก็ลงลงต่อใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ มันพลิกขึ้นมาจนกระทั่งชนะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ consolidate ปุ๊บราคาก็เหี่ยวลงมานะเหมือน rejection block ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เหี่ยวลงมา แล้วก็เจอกับเซตที่เป็น เหมือนเป็น เป็นไม่ใช่เป็น order block นะตอนนี้ order block แล้วมันเป็น propulsion block นะ ปุ๊บตรงนี้แล้วมันก็ move ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอราคาตรงนี้มันเป็นอะไรตรงนี้คือ sell side liquidity ที่เกิดจาก ก็คือเป็น imbalance ตรงนี้ ราคาจมที่ imbalance แล้วมันก็ move ออกไปนะเพราะฉะนั้นตราบใดที่ราคามันยังตรงนี้มันไม่ละ อันนี้ที่ 2 ก็ไม่ อันนี้3ก็ไม่อ๋อนี่มันเป็นเทรนด์เป็นเทรนขาขึ้นนะใครเป็นสายเทรนนะครับ นะแต่ว่าเรามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นใช่ไหมครับ นะพอราคาขึ้นมาถึงตรง gap ตรงนี้นะครับ เหนือเหนือนี่ชายเหนือชายไม่ใช่นั้น gap เหนือ gap นะครับ gap เหนือ gap ราคา consolidate แล้วก็ drop ลงมานะเพราะฉะนั้น เราก็จะมองว่ามันเป็น leave ตรงนี้หรือเปล่านะแต่ว่า buy side ตรงนี้มันก็ยังมีใช่ไหมครับ นะแล้วเราก็อย่าเพิ่งไป sell หรือ buy สู้กันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันยังไม่ชัดเจน แล้วข่าวยังรอนะอย่าลืม นะพอราคามัน consolidate ตรงนี้ใช่ไหมเรานี้เรามองได้ว่าเป็น consolidate ราคา move ทะลุขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกอย่างพังทลายหมดแล้วนะครับ ราคาลงมาตรงนี้ นะเราลองนึกถึงนะครับว่ามันมี imbalance ในตรงนี้ แล้วก็ consolidation อยู่ก็คือเทรดอยู่ใน ตัว imbalance ตรงนี้ จนกระทั่งมัน leave มาตรงนี้ก็เป็น balance ละราคาลงมา respect ที่ balance price range ตรงนี้ แล้วก็พุ่งขึ้นมาอย่างแรงนะ ถึงแม้จะไปด้วยข่าวก็ตามนะ ราคาก็ย้อนลงมาอีกนะครับ นะ พอย้อนลงมาปุ๊บมันก็ขึ้นมาตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอะไรได้นะมันก็ต้องไปแล้วใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้น ราคา ย้อนลงมาตรงนี้ทีหนึ่งนะ ย้อนลงมาตรงนี้ปิด gap นะครับ ตรงเนี้ย ผมก็เลยเสี่ยง buy เข้าไปนะเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นก่อนที่ตลาดเปิดใช่ไหม2ทุ่ม 15นะครับ buy ลองไปเพราะว่าผมเป็นว่าราคามันกลับมา respect ตรงนี้นะ consolidate ตรงนี้ consolidate ตรงนี้นะแน่นปึกเลยนะครับแน่นปึกเลยนะ โอเค นะแต่ว่า stop loss เราก็ขอตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ออกที่ไหนออกที่เนื้อเดิมตอนที่มันมีข่าวออกนะครับ RR ของเราได้ 2.48 นะหรือถ้าใครบอกขอครึ่งหนึ่งเลยนะขอครึ่งหนึ่งตรงนี้เลย นะได้เป็น 3.4 เท่านะ โอเค เรามาลองเอ็กซเรย์เข้าไปอีกนะครับนะตอนที่ เป็นข่าวแล้วก็ตลาดเปิดจริงๆที่ผมเคยเข้าเทรดจริงๆนะครับ กระดึบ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  นี่ ก็คือราคาตอนที่ non farm payroll นะครับราคากระโดดปุ๊บขึ้นมานะตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะผมไม่ได้เทรดในช่วงข่าวเลยนะเพราะว่า ไม่ว่างนะครับ นะถ้าเกิดว่างอาจจะฟุ้งซ่านนะโดนกินไปหลายไม้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราใจร่มๆเราลองดูซิอ่ะลงมาปิดแก็บนะครับ วันนี้เราอาจจะบอกขอปุ๊บชุบชอบลงมา sell ลงตึ๊บปิด gap ตรงนี้ได้หนึ่งไม้อะไรช่างมันนะครับจะไปเล่นท่ายากนะ โอเคเรารอดูที่ลุ้นตลาดเปิดนะครับก็ตอนที่2ทุ่มนะครับราคามันได้รีบให้ผมเห็นก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอราคามัน ถอยลงมาถึงตรงนี้พอดีเลยนะผมก็รู้สึกว่าตรงนี้ นะเอ็กซเรย์ขยายแล้วนะครับ ลองดูทีละแท่งใน M1 เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้มันสวยๆหน่อยโอเค พอราคา drop ลงมาที่ตรง นี้นะครับ ราคาเป็นไงครับ ถ้ามันจะไปต่อมันควรจะเป็นไง drop ลงใช่ไหมครับ นะแล้วก็ราคาย้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ควรจะ drop ต่อแต่ว่า มันย้อนขึ้นมาแล้วมัน เหมือนจะตึ๊บได้แค่นี้แล้วมันก็ทะลุออกมาตรงเนี้ย เป็นเบรกโครงสร้างไปแล้วหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ราคาก็ย้อนกลับมาครับ เก็บใต้เนื้อตรงนี้นะถ้าเราลองตีดูไส้นี้ครับนะ ลองตีไส้นี้คืออะไร ชึบก็ประมาณ ครึ่งหนึ่งของไส้พอดีเลยนะที่ราคาลงมา respect ไส้แต่ผมไม่ได้บอกให้ buy ตรงนี้นะครับ เรา narrative ก่อนนะ รอมันเล่าเรื่องก่อนราคา reject ขึ้นมานะครับ แล้วก็ หมดแรงลงไหม หมดแรงจะลงที่แท่งนี้นะครับราคา reject มี gap ตรงนี้ราคาเจอ gap ลงมาปิดได้แค่ตรงนี้นะครับเริ่มจะสงสัยละแหม่งแม่งแล้วนะครับนะบวกกับ narrative ที่เราเห็นมาใน M15 แล้วก็ M5 ไล่ลงมาเนาะโอเคเสร็จแล้วมันก็เริ่มเขียวขึ้นมานะแต่ผมก็ยังไม่ได้บอกให้เทรดตรงนี้นะครับ นะมันก็ consolidate นะซึ่งมันอาจจะ consolidate อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับนะจนกระทั่งข่าวออกก็ตามนะไปจนกระทั่งตลาดเปิดก็ตามนะ โอเคแต่ว่ามันดัน leave ลงมานี่พึบเพราะฉะนั้น ในภาพที่เราเห็นนะครับที่imbalance ตรงนี้เหรอขอมาเทรดเทรดเทรดแล้วก็ leave ออกไปนะครับ ย่อย่อลงมาปุ๊บ imbalance เหรอขอเทรดเทรดเทรดแล้วก็ไปใช่ไหมครับตรงนี้ก็มี imbalance อีกขอเทรดเทรดแล้วก็ไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนมันทำอย่างนี้มาตลอดเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ imbalance แล้วก็เทรดเทรดเทรดแล้วมันก็ leave ขึ้นมาตรงนี้นะ ใช่ไหมไม่ใช่ผิดอัน เอาใหม่ imbalance นะครับเทรดเทรดแล้วมันก็พุ่งออกไปนะเพราะฉะนั้นพอราคาย้อนกลับลงมาตรงนี้ปุ๊บ ลองดูว่าเนี่ยราคามันอยากจะขึ้นอยากจะขึ้น แล้วมันก็ขอลงอีกทีนึงนะครับ แล้วมันก็เขียวปุ๊บกลับเข้ามาทันทีเลย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็น order block นะครับ ที่เก็บ stop loss ตรงนี้ไปนะครับ โอเค ชึบนะแล้วก็ดูตอนนี้เวลา สองทุ่มสิบเจ็ดใช่ไหมครับ ตรงนี้คือเป็นก่อน stop loss ด้วยนะครับใช่ไหมก่อน เอ้ยไม่ใช่ก่อนที่ตลาด ของ อะไรอะก่อนตลาดของนิวยอร์กจะเปิดด้วยใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ผมว่าได้แล้วแหละมันทุกอย่างมันบ่งบอกว่าตรงนี้เธอคือ order block นะครับ แล้วก็ตรงนี้เธอก็คือปลายของ order block นะโอเค อ่ะแล้วก็ ราคาก็เป็นไงครับ เรามาดูผลประกอบการของเรานะครับ พอราคามันได้เข้ามานี้แล้วมันก็เด้งปุ๊บจริงๆเพราะตอนนี้เราก็ใจชื้นแล้วว่าพอมันเจอ order block นี้มันมีปฏิกิริยาเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นมาถึงจะ consolidate ก็ตามนะครับ consolidate ก็ตาม แต่ว่าเป็น consolidate แบบนี้คือลงนะครับ ขึ้นมา ทำท่าจะลงคือมัน break ไปแล้วมัน reject ลงเนาะใช่ไหมครับ แต่ว่าพอในความที่ลงแล้วมันไม่ลงต่อมันเขียวขึ้นปุ๊บหนึ่งใช่ไหมครับ นะแล้วก็ มาขึ้นมาต่อนะซึ่งตอนนี้เข้าออเดอร์แล้วนะแต่ว่าเราอย่าเพิ่งเลื่อน stop loss มาเพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่มี non farm ออกมาเนี่ยครับเอ้ยไม่ใช่ตอนที่ตลาดเปิดมันมี volatility เยอะนะครับนะตอนนี้ สองทุ่ม ห้า สองทุ่ม29ราคาลงมาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเห็นว่าราคามัน reject ขึ้นมาอย่างนี้เลย ลงปุ๊บเนี่ยใน consolidation range นี้ reject นะแล้วก็รีบ คือจำไม่ได้ว่ามันยังไง มันลงมาอีกนะ เก็บ swing low equal low ตรงนี้ แล้วก็รีขึ้นมาโอ้โหตรงนี้ยิ่งมั่นใจละนะครับ พอราคาลงมาต่อปุ๊บนะครับ ลงมาแล้วก็ เราก็อย่าไปหวั่นใจเพราะ stop loss เราข้างล่างนู่นเลยเนาะ โอเคแล้วเราก็ ปล่อยให้ราคามันทำงานของมัน สุดท้ายเราก็ได้ออกตรงนี้นะ อัน RR ตอนนี้ถือว่าดีไหมดีเลยนะ ได้ 5.32 นะครับ พอต่อจากนั้นนะครับ ราคาเป็น consolidate แย่ลงมานะไส้ชนไส้จุบกันเลยนะครับ พอไส้ชนไส้ปุ๊บ มันพุ่งเป็นเนื้อขึ้นมาอย่างนี้โอเค มันจะ leave ละ ตอนนี้เกิดเป็น order block นะ รอวันกลับมา ซึ่งมันไม่กลับนะครับ โอเค แต่เธอไม่กลับนะ ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือราคาก็เฉียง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 มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ leave เข้ามา ลงมา ฉันจะลงแต่ว่าขึ้นขึ้นโอเคขึ้น แล้วก็ฉันก็เบรกด้วยนะครับนะอันพอเบรกปุ๊บราคากลับมาที่อะไร gap ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มี gap อยู่ แล้วก็ไปต่อนะ อันนี้ก็ไปต่อไปเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เทรดแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทางซ้ายมันเวิ้งว้าง ผมไม่รู้มันจะไปไหนนะ จริงๆมันก็ไม่เวิ้งมาก ถ้าเราไปดูว่า ใน time frame week เนี่ยนะ นี่เรากำลังจะไป all time high นะ กระโดดมา time frame week ไปไหนแล้วเนี่ย โอเค นี่ นะครับ time frame week เนี่ย ของเมื่อวานเป็นยังไง เมื่อวานไปเกือบจะ all time high อยู่แล้วแถวๆนี้นะครับนะปิดเนื้อที่ all time high เกือบถึง นะแต่มัน equal high ตรงนี้ equal high เนื้อเอาลองตีแล้วกันนะว่ามันคือตรงไหนของโลกนี้นะครับ นะชุดนี้กับไส้นะ wick do the damage เห็นไหม นะอันนี้ก็คือ all time high คือตรงนี้นะครับ เอากลับมาที่ M1 ของเรา แต่เมื่อวานนี้ โอเค ถึงไหม ชึบ ถึงไหมมันถึงไปแล้วตรงเนี้ยนะมันคือ beyond ไปแล้วนะครับ beyond ในเซตนี้ไปแล้วนะครับ อ่ะช่างมัน <laughs> มัน ไปแล้วนะมันเล่นอยู่ในโซนของไส้นะครับ แล้วก็คงจะไปเก็บปลายไส้สักที่หนึ่งนะ โอเคนะแต่ว่า เซตนี้ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปลุ้นเยอะว่ามันจะไปถึงไหนนะอย่ามองไกลมองใกล้เข้าไว้เราจะสบายใจได้นอนเร็วใช่ไหมครับเนี่ยได้5ต่อ1ก็กำไรได้นอนแล้วนะครับนะ โอเค นะก็คลิปนี้ก็ฝากวันนอนฟาร์มไว้ส่วนของวันนี้น่ะเหรอเป็นยังไงบ้าง <laughs> วันนี้ ราคาช่าง lazy นะไม่ไปไหนเลยนะลง กระด้งกระเดงกระด้งกระเดงอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ราคา move เข้ามาปุ๊บนี่อันนี้ ได้ ละแล้วก็ drop ลงนะ consolidate drop ลง แตะ order block drop ลงนะ consolidate แล้วจะรีบขึ้นมาไหมไม่รู้นะข้างล่างนี้มีอะไรข้างล่างนี้มี equal low อยู่นะครับ อ่ะดูสิวันนี้จะปิด อาจจะเป็นตลาดตอนบ่ายที่ไม่มีใครเทรดแล้วก็ได้นะครับนะตรงนี้นะ นี่นะ equal low ตรงนี้นะอาจจะลงมาถึงตรงนี้นะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับ <laughs> พูดเล่นนะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะอย่าไป over trade นะครับสำคัญที่สุดเลยนะ โอเคอันนี้ใน M5 ราคามันได้ปิด gap นี้แล้ว แล้วมันก็รีบลงมานะก็มีสิทธิ์เลย equal low ตรงนี้ equal low ตรงนี้นะครับ นะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอย่าลืม <laughs> โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ